นาง หนูชิด คำกองนะครับ ก็มายื่นคำร้องเมื่อหนึ่งชั่วโมงเศษเนี่ยนะครับ เพื่อขอให้ คัดค้านการปล่อยชั่วคราว นะครับ ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยนะครับ ทาง ดี เอส ไอ ก็ มีดุลพินิจ ที่จะสามารถ นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองท่านเนี่ย ไปขออำนาจศาลออกหมายขังหรือไม่ก็ได้ นะครับ คือจะไปศาลนำตัวไปศาลแล้วขอศาลออกหมายขัง หรือไม่นำตัวไปศาลก็ได้นะครับ เป็นทางเลือก ทีนี้เมื่อ ญาติของคนตายนะครับ คือภรรยามาร้องขอเนี่ย ก็ เราก็ได้ประชุมกันแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ก็ เห็นพ้องกันที่จะ ใช้ดุลพินิจ ไม่ นำตัวทั้งสองท่านไปขอศาลออกหมายขังนะครับ ด้วยเหตุสำคัญก็คือ ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นอดีต ข้าราชการฝ่ายการเมืองระดับสูงนะครับ ท่านหนึ่งก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี ท่านหนึ่งก็รองนายกรัฐมนตรี แล้วทั้งสองท่านก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในปัจจุบันด้วยนะครับ ท่านก็ยังไม่มีพฤติการ ใดๆที่จะ ส่อให้เห็นว่าจะหลบหนี จะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน หรือก่อเหตุร้ายประการอื่น เมื่อพิจารณาเช่นนี้แล้วนะครับ เราก็จะใช้ดุลพินิจไม่นำตัวไปศาลเพื่อขอศาลออกหมายขัง